สวัสดีครับ ชาวปีฉลูนะครับ คลิปนี้พ่อหมอจะมาดูดวงของชาวปีฉลู นะครับผมดวงการงานการเงินความรักของชาวปีฉลูจะเป็นอย่างไร นะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ชาวปีฉลูนะครับ มีคนขอมาพ่อหมอจัดให้นะครับ มาดูกันครับ โดยไพ่ของเดิมนะครับ ให้พี่กันมาช่วยกันกราบไพ่ให้นะครับ กุมาโลมาไมจิตังยมะกุมาโลมาไมจิตังยมะกุมาโลมาไมจิตังยมะ ขอให้คำนำนายดวงนี้เกิดความแม่นยำที่สุดผิดพลาดน้อยที่สุด เพียง แม่นยำนะครับมาดูกันครับ การทำนายดวงนี้นะครับ เราจะดูกันแบบง่ายๆ เปิดไพ่สามใบนะครับ ดูเรื่องแรกนะครับ เรื่องการงานการเงินกันก่อนนะครับ การงานการเงินของท่านจะเป็นอย่างไร ใบแรกบ่งบอกถึงความคิดของคุณนะครับ ใบที่สองเป็นใบที่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ใบที่สาม เป็นเหตุการณ์กระทำที่ที่คุณจะกระทำนะครับผม มาดูกันครับ ช่วงนี้คุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง ใบนี้บ่งบอกถึงจิตใจของคุณนะครับ ชาวปีฉลูในเดือนพฤศจิกายน นะครับ ชาวปีฉลูกำลังรอคอยเก็บผลผลิต นะครับ ในใจกำลังคิดว่าจะได้ค่าเช่า ได้ค่าปันผล นะครับผมกำลังรอคอย แต่ไม่รู้ ว่าจะเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่คุณในใจคุณกำลังคิดอยู่ ว่าคุณกำลังรอคอยนะครับ รอคอยผลผลิต แต่มาดูกันครับ นี่ครับท่าน ที่พ่อหมอบอกว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นหรือเปล่า นะครับ ดูเหมือนจะมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับ มันรอคอยมานานแล้ว นะครับ ชาวปีฉลูรอคอยมานานแล้ว มีแฟนบอกว่าอยากจะให้เงิน นะครับ ตัวเองจะซื้อรถให้ขับ จะซื้อบ้านอย่างนู้น ซื้อบ้านอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปบุกบ้านกัน ไปอยู่ต่างประเทศกันนะครับ รอคอยมานานแล้ว นะครับ นะครับ อย่าลืมบอกแฟนนะครับ อย่าพูดแต่ปากนะครับ นี่ครับ รอคอยมานานแล้วยังไม่ได้สักที เพราะใบแรกมันบ่งบอกถึงจิตใจของคุณนะครับ ช่วงนี้มันกำลังรอคอย นี่ครับ รอคอยมานานแล้ว รอคอยเก็บผลผลิตเห็นไหมครับ รูปนี้คนกำลังยืนอยู่ รอคอยเก็บผลผลิตอยู่ที่ต้นไม้ นะครับ ออกดอกออกผลเต็มไปหมด แต่ว่ารอคอยมานานแล้ว ไม่ได้สมหวังสักทีในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ยังไม่สมหวัง นะครับ เหตุการณ์ก็ยังรู้สึกว่าอย่างนั้นนะครับ ว่ายังไม่สมหวังแต่ว่า ก็ยังมีแง้มแย้มเขาเรียกมีแย้มแย้มโผล่ขึ้นมานะครับ เพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความประสบความสำเร็จ คงเป็นท้ายเดือน นะครับ ท้ายเดือนพฤศจิ กลางเดือนท่านจะรู้สึกว่า รอคอยมานานแล้วไม่สมหวังสักที แต่อยู่ดีๆลูกฟุกเข้ามาครับ นะครับ การงานการเงินของท่าน ท้ายเดือนนี้จะพลิกหน้ามือไปหลังมือ ก็ดูสิครับ นี่ครับรอคอย รู้สึกเศร้าโศก ยาจก นะครับ การงานการเงินไม่ดีเลย นะครับ กลางเดือนนะครับ แล้วอยู่ดีๆพลิกหน้ามือไปหลังมือ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าท้ายเดือนท่านจะมองเห็นอะไรบางอย่าง สิ่งที่จะยื่นเข้ามายื่นข้อเสนอให้กับคุณนะครับหรือออเดอร์ หรือว่าที่ทำงานใหม่เชิญคุณไปทำงานด้วย นะครับหรือว่ามีคนมาแนะนำ ท้ายเดือนจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับท่านครับ มาดูกันครับว่าคนคนนั้นคิดยังไงกับคุณ ชาวปีฉลูนะครับ คนคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ชาวปีฉลูความรักดีมากนะครับผมชาวปีฉลูพ่อหมอจะดูให้นะครับ ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกา ปีชวดนะครับต้องแต่งงานกับปีมะเสง สุดยอดแห่งความสุขสบาย นะครับผมเกิดมาก็สบายเลยนะครับพ่อหมอดูไปตามตำรานะครับพ่อหมอเชื่อมากศาสตร์นี้ของพ่อหมอชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสง ปีชวดอ่ะปีฉลู ปีฉลูต้องแต่งงานกับปีงู ปีวัวต้องแต่งงานกับปีงู เจริญรุ่งเรือง นะครับไม่ต้องเหนื่อย นะครับถ้าแต่งงานแบบปีนักษัตริย์อื่นพ่อหมอไม่ทราบนะครับว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยเท่าไหร่ หรือว่าดวงคุณจะเป็นแบบกลางๆแต่ถ้าแต่งงานแบบนี้ เห็นมาหลายคู่นะครับ ปีวัวแต่งงานกับปีละกา สุดยอด นะครับเกิดมาพ่อแม่ให้สมบัติเลย พ่อหมอสังเกตหลายคู่แล้ว นะครับปีวัวแต่งงานกับปีละกา สุดยอด ปีงูแต่งงานกับปีละกาสุดยอด นะครับไม่ค่อยลำบาก นะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับดวงท่านอีกนะครับปีงูแต่งงานกับปีวัว สุดยอดสุขสบาย ไม่เชื่อลองดูครับลองสังเกตตัวท่านนะครับ และเข้ากันดีมากนะครับ นะครับและยิ่งนะครับ ปีงูแต่งงานกับปีวัวและคลอดลูกออกมาเป็นปีละกา สุดยอดสามประสานทำให้ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง นะครับมาดูกันต่อครับ คนคนนั้นคิดยังไงคุณ นี่ครับ คนคนนั้นเขาคิดว่าคุณเนี่ยคือ สมบัติครั้งหนึ่งในชีวิต สมบัติที่ยิ่งใหญ่คิดถึงวันแรกตลอดเวลารักคุณมาก นะครับไพ่มันออกมาอย่างนี้ครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับพ่อหมอก็ไม่ทราบว่าแฟนคุณรักคุณหรือเปล่า นะครับแต่ว่าไพ่มันออกมาอย่างนี้ นะครับเดือนพฤศจิกายนนี้ปีฉลูแฟนคุณรักคุณมาก นะครับคิดอย่างเงี้ยคุณคือสมบัติชิ้นใหญ่ นะครับหรือว่าเขากำลังทุกข์อะไรอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่ทราบนะครับว่าเขากำลังทุกข์อยู่ คุณคือความหวังของเขา เขาก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเงิน คุณคือความหวังเรื่องเงินของเขาครับ ที่พึ่งของเขาเงินเงินก้อนโต นะครับ เขารักคุณมาก เพราะคุณมีเงิน อย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ครับช่วงนี้คุณคือความหวังของเขา นี่ครับ ทุกอย่างทำตามแบบแผนประเพณีนี่ทำตามแบบแผนประเพณีรักคุณมากที่สุด นะครับ สิ่งดีๆให้กับคุณโชคลาภทางด้านเรื่องความรักดีมากๆครับชาวปีฉลูทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยในเดือนพฤศจิกายนนี้ นะครับเปลี่ยนแปลง จากเงียบๆไม่ยอมคุยกับเราช่วงนี้มันแปลกไปนะเนี่ย คนรักมันแปลกไป คนรักของเรามันแปลกๆนะครับช่วงนี้ทำไมเขาเอาอกเอาใจเราเป็นพิเศษ นะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเขา นะครับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับ เอาอกเอาใจเราเป็นพิเศษเลยช่วงนี้ มันแปลกๆนะเนี่ยเอาอกเอาใจเราตอนนี้ครับ ชาวปีฉลูมีความมั่นคงทางด้านการเงินนั่นเองครับ นะครับ แฟนต้องมาพึ่ง นะครับคุณเป็นคนเก็บเงินเก่งเป็นคนฉลาดมีเงินมั่นคง นะครับแฟนต้องมาพึ่งเนี่ยครับเขาคิดอย่างนี้คุณ นะครับและเขาจะเอาอกเอาใจคุณเป็นพิเศษช่วงนี้ แปลกๆนะระวังนะ จะขออะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะ มาดูครับ ว่าท่านที่ยังโสดจะสมหวังหรือเปล่า นะครับชาวปีฉลูในเดือนพฤศจิกายน ท่านที่ยังโสดจะสมหวังหรือเปล่า พ่อหมอบอกเลย มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะครับ นะครับแต่ว่าต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม นะครับ ท่านจะแต่งตัวแบบบ้านๆไปจีบสาวไปหาแฟนหาหนุ่มไม่ได้นะครับต้องแต่งตัวจัดเต็ม นะครับไพ่ใบนี้มันบ่งบอกมา ว่าคุณจะต้องจัด เขาเรียกว่าชิงไหวชิงพริบนะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความว่าคุณจะต้องจัด จัดเต็มชิงไหวชิงพริบอาจจะต้องไปเช่าชุดมานะครับถ้าไม่มีเงินซื้อชุดก็เช่าชุดแล้วครับยืมเพื่อนเปิดตู้เสื้อผ้าลูก นะครับได้อยู่ นะครับท่านที่ยังโสดนะครับ นี่ครับ จิตใจคุณในช่วงนี้นะครับว้าเหวเศร้าสร้อย หงอยเหงา ไม่มีใครเข้ามาจีบหรือว่าโดนหักอก เพิ่งโดนหักอกมาเจ็บปวดมากต้องการพักฟื้นอยากมีใครเข้ามาทดแทนให้ชีวิตคุณรุ่งโรจน์ รุ่งเรือง นะครับคิดในแง่ดีเข้าไว้นะครับในช่วงนี้ นะครับรู้สึกมันน้อยๆช่วงนี้นะครับ น้อยๆแต่ว่ายังไง สิ่งดีๆจะเข้ามาครับในเดือนพฤศจิกายนเพื่อนๆคุณจะ ชวนใครบางคน เข้ามาแนะนำให้คุณรู้จัก และทีนี้แหละครับ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปนะครับ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือนี่ครับแต่งตัวจัดเต็มจับให้อยู่ นะครับ จับให้อยู่ หนุ่มรูปหล่อรวยรวยแบบนี้จับให้อยู่ นะครับเท่ๆเข้ามาแน่นอนคุณเอาอยู่หรือเปล่า นะครับเพื่อนแนะนำให้รู้จักแล้วด้วย นะครับแนะนำให้รู้จักแล้วคุณต้องเอาให้อยู่ นะครับแต่งตัวเซ็กซี่ จับเขาให้อยู่นะครับ บางครั้งอาจจะฟังเป็นเรื่องแปลกผู้หญิงจะไปจับผู้ชาย มันมันจะได้เหรอพ่อหมอได้เหรอครับ บางคนพิมพ์คอมเมนต์มาว่าพ่อหมอ ผู้หญิงไม่ให้ตังค์ผู้ชายหรอก มัน มันก็ใช่นะครับผู้หญิงต้องมีแต่รับ แต่เราเป็นผู้ให้ก็ได้นะครับผมบางที นะครับแล้วแต่ท่านครับผมไม่ได้ว่ากันนะครับก็ไพ่ผมพ่อหมออ่านไปตามไพ่ นะครับผม ก็ไพ่มันบ่งบอกมาคราวที่แล้วไพ่มันบ่งบอกมาว่าผู้หญิงอ่ะจะให้เงินตังค์ผู้ชาย นะครับการทำนายดวงนี้เป็นการทำนายแบบดวงแบบกว้างๆนะครับพ่อหมอไม่ได้เจาะจง ว่าท่านให้เงินผู้ชายพ่อหมอไม่ได้ว่าซะหน่อย กำหนดว่าท่านจะต้องไปให้เงิน บังคับจิตใจท่านไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าไพ่มันบ่งบอกมาว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นนะครับเช้าปีพ่อหมอไม่ระบุแล้วกันครับ นะครับแต่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับท่านครับ ท่านมีเกณฑ์จะต้องหลอกลวงเขา ไม่ต้องบอกฐานะทางบ้านนะครับเข้าไปเป็นลูกสะใภ้เขาให้ได้ นะครับ <laughs> เข้าไปเป็นลูกสะใภ้เขาให้ได้ นะครับตกถังข้าวสาร เอา <laughs> เนี่ยไพ่ใบนี้มันบ่งบอกออกมานะครับต้องใช้การลวงหลอกหรือว่าถ้าท่านเป็นท่านชายนะครับต้องทำตัว เป็นคนมีกระตังเอาง่ายๆหรือว่าเป็นคนดีแสนดีดีเลิศนะครับเดี๋ยวมีคนพิมพ์คอมเมนต์มาหาพ่อหมออีก นะครับ <laughs> โอเคครับ ขอให้ท่านโชคดีครับผม มาดูว่าอันนี้ท่านที่ยังโสดจะสมหวังไหมครับ จะเกิดเหตุการณ์ความรักอะไรกับครับโทษครับจะเกิดเหตุการณ์ความรัก อะไรเกิดขึ้นกับท่านนะครับผม จำคำถามไม่ได้นะครับ เหตุการณ์ความรักนะครับ จะรู้สึกงอนกันไปงอนกันมาช่วงนี้จิตใจของคุณนะครับ รู้สึกว่าอยากจะเลิกกับแฟน เอาง่ายๆครับ คิดจะเลิกตลอดเวลาเนี่ยอยากจะเลิกท่านที่มีความสุขมีมีคู่อยู่แล้วนะครับ นี่ครับอยากจะเลิกกับแฟน รู้สึกน้อยใจน้อยอกน้อยใจไม่ต้องเอาน้อยอกน้อยใจนะครับเพราะว่า เนี่ยครับ ท่านไม่ท่านจะสมหวังนะครับเรื่องความรักนะครับแต่พ่อหมอไม่รู้นะครับว่าท่านจะได้เลิกหรือเปล่าเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการค้นหา นะครับคุณกำลังน้อยอกน้อยใจอยากจะเลิกกับแฟนหรือว่าเบื่อ เบื่อละคนเนี้ยอยากจะเลิกกับแฟน หาใครบางคนอยู่ นะครับหาหล่อหล่อรวยรวย นะครับหาสวยสวยรวยรวย นะครับผม พ่อหมอก็พูดไปเรื่อยนะครับ เนี่ยครับคุณกำลังหาใครบางคนอยู่ และคุณจะได้สมหวังดังปรารถนานี่ครับถือโลกอยู่ในมือ สมหวังทางด้านความรักแน่นอนครับท่านท่านจะได้เจอใครบางคนหรือว่าคนเก่านี่แหละครับ จะมากลับมาเอาอกเอาใจท่านนะครับขอให้ชาวปีฉลูพบกับความสุขความเจริญในทางด้านความรัก นะครับความรักของชาวปีฉลูสำคัญมากๆนะครับทางด้านการเงินมันดีอยู่แล้วมั่นคงอยู่แล้ว นะครับ เรื่องความรักแฟนก็อยากจะเข้ามายืมเงินอยู่แล้วนะครับเข้ามาอยากเข้ามาพึ่งพาอยู่แล้วชาวปีฉลูนะครับผมดวงดีทางด้านการเงินเพราะว่ามีความมีการเงินที่มั่นคงนะครับราบเรียบไม่ใช่แบบมีเงินเดือนมากมายแต่ว่ามีความมั่นคงนั่นเองครับผม โอเคครับขอให้ชาวปีฉลูพบกับความเจริญทางด้าน ความรักนะครับผม มั่นคงอยู่แล้วทางด้านการเงินโอเคครับขอให้ท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ